เมื่อนักศึกษาสาวต่างชาติบอกเล่าประสบการณ์เที่ยวกรุงเทพ ตอนแรกตื่นเต้น นานวันน่าเบื่อ โคตรเซ็งกับรถติด แนะนำคนรู้จักไปไหนก็ได้ในประเทศไทยยกเว้นกรุงเทพ พร้อมฟังคอมเมนต์เห็นต่าง ทุกพื้นที่บนโลกมีปัญหา แต่กรุงเทพก็ยังเป็นเมืองที่น่าหลงใหล และยังเป็นเมืองที่น่าไปอยู่ดี ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บก.เล่าเรื่องด้วยนะคะ คาริสาแอนเกตนักศึกษาสาวได้เข้าตอบกระทู้ในเว็บไซต์ quora.com คุณชอบกรุงเทพหรือไม่ โดยเธอบอกเล่าถึงความรู้สึกของเธอว่า เมื่อฉันย้ายมาเมืองไทยครั้งแรก ฉันคิดว่ากรุงเทพน่าทึ่งและน่าตื่นเต้น ฉันอยากจะไปเยี่ยมชมวัดทั้งหมด เรียนรู้และทุกที่ก็ทำให้ฉันตื่นเต้นและว้าวมาก แต่เมื่อนานวันเข้าก็มีจุดหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเบื่อกรุงเทพ และไม่คิดว่าอยากจะไปอีกเลย สิ่งนั้นก็คือการใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงในเมืองไทย การจราจรแย่มาก และถึงแม้ระบบรถไฟฟ้า BTS จะดีแค่ไหน แต่การเดินทางไปทุกที่ก็ยุ่งยาก อีกทั้งทุกอย่างดูเหมือนจะแพงเกินไป และฉันเริ่มเบื่อกับการจ่ายเงินเพื่อเสียเวลาไปกับการนั่งรถ แต่ติดอยู่บนท้องถนน และจ่ายเงินมากกว่าปกติในเมืองของฉันถึง 3 เท่า คาริสาเล่าอีกว่า นอกจากนี้คนไทยในกรุงเทพยังปฏิบัติต่อเธอเหมือนสัญลักษณ์เงินดอลลาร์ ทุกคนคิดว่าเพราะเธอเป็นฝรั่งผิวขาว เลยคิดว่าเธอต้องมีเงินมากมาย และพวกเขาพยายามเรียกเก็บเงินจากเธอมากเกินไปเพื่อสร้างรายได้ และนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฉันเบื่อกรุงเทพ ฉันคิดถึงคนไทยจากเมืองชนบทที่ไม่เคยพยายามโกงฉันเลย และเหตุผลสุดท้าย กรุงเทพก็วุ่นวายและอึกทึกครึกโครมอยู่เสมอ มันยากที่จะเงียบลงบ้าง คุณต้องคอยระวังและคอยสังเกตอยู่เสมอว่ามอเตอร์ไซค์เกือบจะวิ่งชนคุณบนทางเท้าหรือไม่ คุณต้องระวังตัวอยู่เสมอ ซึ่งฉันค้นพบว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพนั้นแสนเหนื่อย เมื่อสิ้นสุด 2 ปีที่ฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันหลีกเลี่ยงการไปกรุงเทพและกลัวเหมือนโรคระบาด ฉันยังบอกคนที่มาเยี่ยมฉันด้วยว่า เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในเมืองไทย ยกเว้นกรุงเทพ มันเป็นเมืองที่เจ๋งและมีสิ่งต่างๆมากมาย แต่ความคิดของฉัน ฉันคิดว่ามันน่าเบื่อมาก จากโพสต์ของคาริสาแอนเกต มีต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์เป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่ากรุงเทพเมืองวุ่นวายที่ไม่น่าอยู่ เห็นด้วยกับความตื่นเต้นในช่วงแรก ต่อมาจะรู้สึกเบื่อหน่าย แต่หลายคอมเมนต์เห็นต่าง ยังมองว่ากรุงเทพเป็นบ้าน สถานที่ที่น่าหลงใหล และยังเป็นเมืองที่น่าไปอยู่ดี ดังความเห็นแรกระบุว่า ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความเห็นของคาริสา กรุงเทพเป็นเมืองที่เหนื่อยล้า รถติดไม่รู้จบ มลภาวะ และถ้าคุณอยู่ที่นี่มานานพอ เหตุการณ์ความไม่สงบจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ความเห็นถัดไปกล่าวว่า มันเป็นเรื่องจริงมากๆในความคิดของฉัน กรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุด น่าตื่นเต้นที่สุด เทียบเท่ากับเมืองอื่นๆที่ฉันเคยไปมา ฉันมากรุงเทพครั้งแรกเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ในปี 2542 และกลับมาทุกๆ 2-3 เดือน ต่อมาหลังจากย้ายมาเมืองไทย ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นเวลา 6 เดือน ตอนแรกก็สนุกดี แต่พอผ่านไปความสนุกก็ค่อยๆเลือนหาย ความเห็นต่อไปบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกกรุงเทพ10 ไมล์ แต่ก็ยังจัดได้ว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ดี กรุงเทพช่อฉน หลายคนมักพบกับการกระทำที่ใช้ประโยชน์จากต่างชาติ ชาวตะวันตกจึงเริ่มเบื่อหน่ายกับประเทศไทย เพราะเหตุนี้ ต่างชาติที่รักกรุงเทพเข้ามาแย้ง และบอกเล่าประสบการณ์เช่นความเห็นนี้ว่า ฉันคิดว่าความเห็นของคาริสาแอนเกตเป็นความเห็นส่วนตัว หากคุณไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่นิยมเที่ยวของต่างชาติ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ แต่สำหรับฉัน คนไทยเป็นคนดี ฉันอาศัยอยู่กรุงเทพมา2 ปีแล้ว และอยู่ในกลุ่มที่ยากจน เพราะฉันมีเงินไม่มากพอ ฉันไม่ไปห้างสรรพสินค้า ฉันไม่ไปบาร์ และไม่ไปวัด ฉันพักอยู่ในละแวกที่ฉันอาศัยอยู่ ฉันได้รู้ว่าผู้คนมีความเป็นมิตร มีคนช่วยเหลือฉันมากมาย ความเห็นด้านบวกถัดไประบุว่า แน่นอนถ้าเธออาศัยอยู่ในฐานะนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก ไม่น่าแปลกใจที่เธอรู้สึกถูกโกงและถูกหลอกใช้ ฉันอยู่ในกรุงเทพมาเป็นเวลา 4 ปี ฉันไม่เคยถูกใครโกงเลย ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของนนทบุรี และทำให้ฉันหัวเราะได้เมื่อได้ยินเรื่องราวสยองขวัญเหล่านี้จากนักเดินทางผู้มีประสบการณ์ ความเห็นถัดไปกล่าวว่า กรุงเทพคือบ้านของฉัน ฉันอาศัยอยู่มา 12 ปีแล้ว และอาจต้องเดินทางโดยแท็กซี่บ่อยครั้ง แต่ฉันก็เรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ดีห่างจากฝรั่ง และไม่เข้าไปในเมืองใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แถวๆนี้ที่ฉันอาศัยอยู่มีทุกอย่างที่ฉันต้องการ แทบไม่ต้องออกไปไหน ฉันเห็นด้วยที่ว่าแต่ละประเทศมีความแตกต่างกัน และมีอะไรให้ดูมากมาย สำหรับฉัน ฉันเคยสนุกกับการนั่งในตลาดหลังจากซื้อของกิน ฉันฝึกทักษะภาษากับแม่ค้าที่ใจดี และนี่เป็นแหล่งของความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะเสมอ #คิดถึงด้านนั้นของชีวิตในประเทศไทย อีกความเห็นระบุว่าฉันรักกรุงเทพมาก และใช้เวลา 2-3 วันทุกครั้งที่ไปประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นอาหาร ฉันไม่เคยไปเมืองที่ดีกว่านี้เพื่อหาอาหารเลย ประเทศไทยเป็นสวรรค์ของนักชิม แต่อย่างไรก็ตาม 3 วันก็เพียงพอแล้ว เพราะการจราจรติดขัด ความเห็นถัดไประบุว่า สิ่งที่คุณพบเจอเป็นปัญหาทั่วไปในโลกนี้ เพราะจะหาสถานที่ที่ไม่มีปัญหาของตัวเองไม่ได้เลย ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมองเห็นสิ่งต่างๆ ในมุมมองที่ชัดเจนขึ้น อีกครั้งความแปลกใหม่ก็หมดลง พลังงานหมดลง ความอดทนหมดลง งบประมาณลดลง และเพื่อนๆที่เราสร้างขึ้นก็ต้องจากไป ฉันเคยอาศัยอยู่ในไซง่อน กรุงเทพ สิงคโปร์ นิวยอร์ก และปัจจุบันคือเมลเบิร์น ฉันก็ประสบกับความสูญเสียความสนใจแบบเดียวกับคุณในวิธีที่ต่างกัน ฉันสงสัยว่ามีสถานที่ใดบ้างบนโลกใบนี้ที่คุณไม่เคยเบื่อ ความเห็นสุดท้ายกล่าวว่า ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน หากอยากได้ความสะดวกสบาย BTS ก็เป็นการเดินทางที่ง่ายมาก รถบัส มอเตอร์ไซค์ ฉันคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองมหัศจรรย์ และฉันอยู่ที่นั่น 6 ปี และคิดถึงกรุงเทพเสมอ ฉันอาศัยอยู่ในนิวยอร์ก ความวุ่นวายก็ไม่ต่างกัน แต่กรุงเทพก็เป็นเมืองในใจของฉัน เต็มไปด้วยอาหารรสเผ็ด วัดที่สวยงาม และสภาพอากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นวันฤดูร้อนที่น่าคิดถึง จบกันไปแล้วสำหรับกระทู้ คุณชอบกรุงเทพหรือไม่ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบชีวิตในกรุงเทพหรือชนบทบ้านเรามากกว่ากัน คอมเมนต์บอกเล่าได้ใต้คลิปเลยนะคะ